เดี๋ยวมาปิดท้ายช่วงนี้กันที่วงการกอล์ฟกันบ้างนะคะดัสติน
ครับ
จอห์นสันนักกอล์ฟชาวสหรัฐอเมริกาค่ะ ตอนนี้คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของศึก พีจีเอ ทัวร์ประจำฤดูกาล 2015 ถึง 2016 หลังจากที่คว้าแชมป์ถึง 3 รายการนะคะ รวมไปถึงปลดล็อกเมเจอร์ใบแรกด้วยค่ะ
ครับ ครับโปรกอล์ฟมือสองของโลกนะครับสร้างผลงานได้ดีที่สุดตลอดอาชีพในการลงทำการแข่งขันนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเขาถูกตรวจพบสารโคเคนในร่างกายเมื่อปี 2014 ล่าสุดก็ในการแข่งขันช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหรือปีนี้เนี่ยหยิบ
ครับ
trophy ระดับเมเจอร์ครั้งแรกนั่นคือการแข่งขันในรายการ US Open ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แล้วก็ผลงานยอดเยี่ยมต่อเนื่องนะครับคว้าอีก 2 แชมป์ก็คือทางด้านของ WGC Bridgestone Invitational นะครับในเดือนกรกฎาคมแล้วก็ BMW Championship ในเดือนกันยายนครับ
ครับจอห์นสันวัย
ค่ะ
32 ปีนะครับได้รับการโหวตสูงสุดจากบรรดาเพื่อนร่วมอาชีพปาดหน้าคู่แข่งอย่างเจสันเดย์มือ 1 ของโลกโรดี้แมคเกนรอยมือ 3 นะครับอดัมสกอตมือ 6 จอร์แดนสปีดเฮนริกสเตซันโดยร่วมประชันวงสวิง 22 รายการติด 10 อันดับแรก 15 ครั้งด้วยกันนะครับและผ่านการตัดตัวถึง 21 ครั้งนะครับ
ค่ะเจ้าของฉายาดีเจก็ยังเหมาอีก 2 รางวัลด้วยนะคะ ได้แก่ Arnold Palmer Award ในฐานะผู้เล่นโกยเงินรางวัลสูงสุดของทัวร์
ครับ
9.4 ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 282 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ และอีกรางวัลหนึ่งค่ะ Byron Nelson Award จากค่าเฉลี่ยสกอร์ต่ำสุด 69.172 ค่ะ
โอ้โห